ทำไมเราถึงดึงดูดคนแบบเดิมๆมาตลอดทุกคนรู้ไหมคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจรู้สึกเจ็บใจ แต่พอรู้ความจริงแล้วจะโล่งใจมากๆค่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเรามักดึงดูดคนแบบเดิมๆมาในชีวิต ทำไมคนรักของเราถึงทำร้ายเราซ้ำไปซ้ำมา ทำไมเราถึงเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ค่อยให้ความรัก วันนี้เราจะมาเปิดความลับของบาดแผลศักดิ์สิทธิ์ค่ะทุกคน และทำไมสิ่งที่เราคิดว่าเป็นโชคชะตาจริงๆแล้วเป็นการเลือกของวิญญาณเรา วิญญาณเลือกมาเกิดความจริงที่ช็อกใจก็คือ ครูทาร่าอยากให้ทุกคนลองนึกภาพดูนะคะว่าวิญญาณของเราเนี่ยก่อนมาเกิดอยู่บนสวรรค์รู้ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น แล้ววิญญาณเราเลือกครอบครัว เลือกพ่อแม่ เลือกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ฟังดูแปลกใช่ไหมคะทุกคน แต่ครูทาร่าจะอธิบายให้ฟังค่ะ เมื่อวิญญาณมาเกิดในครอบครัวที่พ่อแม่ไม่รู้จักให้ความรัก มีความรุนแรงทางร่างกายหรือจิตใจ เย็นชาไม่เข้าใจเด็ก หรือทอดทิ้งเด็ก นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ นี่คือการวางแผนของจักรวาล บาดแผลศักดิ์สิทธิ์คืออะไรทุกคนรู้ไหมคะ บาดแผลศักดิ์สิทธิ์คือความเจ็บปวดที่เราได้รับมาตั้งแต่เด็กค่ะ มันดูเหมือนจะทำร้ายเรา แต่จริงๆแล้วมันคือประตูสู่ความเชี่ยวชาญทางจิตวิญญาณ คนที่โดนทอดทิ้งตั้งแต่เด็กมักจะกลายเป็นคนที่เข้าใจความเหงาและเก่งในการรักษาใจคนอื่นค่ะ คนที่โดนด่าว่าไม่ดีพอมักจะกลายเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น เห็นคุณค่าในตัวเอง เพราะเราเข้าใจความเจ็บปวด เราจึงรู้วิธีรักษา การเดินทางของวีรบุรุษ ในนิทานทุกเรื่องเนี่ย วีรบุรุษต้องผ่านความยากลำบากก่อนจะกลายเป็นฮีโร่ วิญญาณของเราก็เช่นกันค่ะทุกคน เราเลือกมาเป็นวีรบุรุษในเรื่องราวของตัวเอง เราไม่ใช่เหยื่อ เราคือนักสู้ที่กล้าหาญ ความเชื่อพิษที่ฝังใจ เมื่อเราโดนทำร้ายจากคนที่รัก จิตใจเด็กๆเนี่ยจะสร้างความเชื่อเพื่อความอยู่รอดขึ้นมา เพื่อป้องกันไม่ให้เจ็บปวดแบบนี้อีก แต่ความเชื่อเหล่านี้กลับกลายเป็นโปรแกรมที่ควบคุมชีวิตเราเวลาที่เราโตแล้ว ความเชื่อที่หนึ่งก็คือความรักเท่ากับความเจ็บปวด เวลาเราโดนคนรักทำร้าย เด็กในใจจะคิดว่าถ้าเขารักเรา ทำไมเขาถึงทำร้ายเรา แล้วก็สรุปว่าโอ้ความรักเนี่ยมันต้องเจ็บปวด เลยไปหาคนที่ทำให้เจ็บปวดมาตลอด เพราะคิดว่านี่คือความรักแท้ค่ะ ถ้าไม่เจ็บแสดงว่าไม่ใช่ความรัก ความเชื่อที่สอง ฉันต้องแสดงให้เห็นเพื่อได้รับความสนใจ เด็กที่ไม่ได้รับความสนใจจะเรียนรู้ว่าถ้าฉันไม่ได้ทำอะไรพิเศษ จะไม่มีใครสนใจฉัน พอโตขึ้นก็เลยกลายเป็นคนที่ทำอะไรเกินขนาดเพื่อให้คนอื่นสนใจ หรือคนที่เก็บตัวเพราะกลัวจะผิดหวังอีก ทำอะไรก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองดีพอ ความเชื่อที่สามก็คือ ความใกล้ชิดนำไปสู่การทรยศ เด็กที่โดนทรยศจากคนใกล้ชิดเนี่ยจะเรียนรู้ว่าคนที่ใกล้ชิดกับเราที่สุดคือคนที่อันตรายที่สุด เลยสร้างกำแพงกั้นใจไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้จริงจังค่ะ หรือทรยศคนอื่นก่อน กลัวจะโดนทรยศ ความเชื่อที่มันฝังลึกในร่างกายก็คือพลังงานทุกคน มันไม่ได้อยู่แค่ในหัวนะคะ ความเชื่อเหล่านี้เนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในความคิด แต่ว่ามันฝังลึกเข้าไปในร่างกายแล้วก็เป็นพลังงานของเราค่ะ มันทำให้จักระต่างๆทำงานผิดปกติ จักระหัวใจปิดตัวกลัวจะเจ็บอีก จักระเพศรู้สึกสับสนไม่รู้ว่าคู่ครองคนไหนที่เหมาะสม จักระพลังส่วนบุคคลอ่อนแอรู้สึกไม่มีค่า กลายเป็นรหัสวิญญาณ ที่น่ากลัวที่สุดก็คือความเชื่อเหล่านี้เนี่ยมันกลายเป็นรหัสวิญญาณค่ะทุกคน มันจะส่งสัญญาณออกไปในจักรวาลแล้วดึงดูดคนที่มีความถี่ตรงกับความเจ็บปวดที่เรายังไม่ได้รักษา นี่คือกระจกแห่งกรรม ทุกคนเคยได้ยินไหมคะ กระจกแห่งกรรมก็คือคนที่เราดึงดูดมาคือใคร ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเราโดยเฉพาะคนรักไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ พวกเขาคือกระจกที่สะท้อนสิ่งที่อยู่ข้างในเรา นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าเรายังเก็บความโกรธ คุณก็จะดึงดูดคนที่ก้าวร้าวมา ถ้าเรายังกลัวการถูกทิ้ง คุณก็จะดึงดูดคนที่ไม่จริงจังมา มันไม่ใช่การลงโทษนะคะทุกคน แต่มันเป็นการเรียนรู้ จักรวาลเนี่ยจะส่งคนเหล่านี้มาเพื่อแสดงให้เราเห็นว่าเรายังต้องรักษาอะไรในตัวเรา เหมือนครูที่ให้การบ้านเพื่อให้เราฝึกฝนและก็เก่งขึ้นค่ะ คนแต่ละคนที่เราดึงดูดมาไม่ใช่คำสาป แต่เป็นข้อความที่เข้ารหัส ความหวังใหม่ก็คือเมื่อเราเข้าใจเรื่องนี้แล้ว เราจะเริ่มมองทุกอย่างในมุมใหม่ เราจะไม่โทษตัวเองอีกต่อไปว่าทำไมเราถึงดึงดูดแต่คนแย่ๆ แต่จะเริ่มถามเราต้องเรียนรู้อะไรจากคนนี้ ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงก็คือ เมื่อเรารักษาบาดแผลของเราแล้ว เราจะเริ่มดึงดูดคนที่รักเราโดยไม่มีเงื่อนไขค่ะ คนที่สื่อสารด้วยความจริงใจ คนที่สนับสนุนการเติบโตของเรา และที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะรักตัวเองมากขึ้นนั่นเอง ในคลิปหน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องดาวเสาร์กันค่ะทุกคนว่าทำไมดาวเสาร์ถึงส่งสถานการณ์ยากๆมาให้เราเจอ และมันจะหยุดทดสอบเราเมื่อไหร่ อย่าลืมกดติดตามไว้หรือแชร์ให้คนที่คุณรักนะคะ ทุกคนจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆ แล้วเราจะเจอกันในคลิปหน้าครูทาร่า